เป็นเพราะหนูนี่แหละอยากกิน
เขาอาจจะอยากกินด้วยก็ได้
ไม่เห็นคำพูดเลยว่าอยากกิน
<laughs>
<laughs> ขัดหมดเลย โอ้เราไม่ทำให้ที่นี่บอกว่าอยากกินเลย
อันนี้ต้องทำปูไว้เพราะว่า
เออ
ไม่ไม่ต้องถูบ่อยเพราะว่าเรากระดาษปูไว้แล้วก็
เออ เออ เลอะเทอะทิ้งไป
เอากระดาษทิ้งไป เพราะว่าเดี๋ยวพื้นเหนียวเวลาเราทอดอะไรใช่ไหม
อืม อืม
อันนี้แม่ให้พี่ก้องทำอะไรคะ
ทอดปลาทูจ้ะ
ทอดปลาทู วันนี้ทำเมนูอะไรคะ
ลาบมะเขือจ้ะ
ลาบมะเขือใส่ปลาทู
เออบางคนเขาก็ใส่ปลาดุก แล้วก็ใส่น้ำปลาร้าด้วยแต่นี้ทำแบบยวนไม่ใส่น้ำปลาร้า
อ๋อทำแบบยวนใส่เป็นปลาทู
ใส่ปลาทู เออ ก็เขาทอดปลาทูยังไม่ทำลาบมะเขือ เสร็จแล้วก็ผึ่งให้เย็นแล้วก็แตะเอาแต่เนื้อก้างทิ้งไป ตอนแรกซื้อมะเขือมาก็ล้างด้วยอะไรเนี่ย
เบกกิ้งโซดา
เอออ่อน หนึ่งครั้งล้างเอา ไอ้เพื่อสารเคมีออกแช่ไว้ห้านาทีแล้วก็ พอล้างเสร็จแล้วก็ให้สะเด็ดน้ำแล้วก็ใส่ตะกร้า พอใส่ตะกร้าเสร็จแล้วก็ล้างด้วยน้ำก๊อกสายยางฉีดหลายๆรอบ
อืม
เสร็จแล้วก็ตั้งทิ้งไว้ให้มันสะเด็ดน้ำแล้วก็เก็บแช่ตู้เย็นทีนี้พอแช่ตู้เย็นเสร็จเราจะทำลาบมะเขือ เราก็เอามะเขือตัดขั้วออก แช่ด้วยเกลือสองช้อนชา
ไม่ช้าแล้วมั้งน่ะ
อืม
อย่างเยอะเลย
เอาช้อนชาพอ
อ่ะ ตัดขั้วมะเขือให้ลึกหน่อยเหรอ
อืม เออเพราะว่ายานมันติดไอ้ยามันติดตามอะไรเนี่ย
อ๋อยาฆ่าแมลงพวกนี้มันจะอยู่ตามขั้วมะเขือ
มา เออ แต่เราล้างแล้วเรากลัวออกไม่หมดไงเราก็ตัดให้มันลึกหน่อยอืม
ก็ ฮะ แล้วก็
จะเอามะเขือที่มาทำลาบมะเขือเนี่ยเอาลูกอ่อนๆหน่อยไม่ต้องแก่ไม่ต้องเอาลูกใหญ่นะเดี๋ยวมันจะแก่จัด เนี่ยลูกลูกขนาดเนี้ยรันเหมาะ อ่ะ
แม่เกลือยังไม่ละลายเลย
เอาไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็ละลายแป๊บเดียวเห็นไหมละลายเนี่ย มันไม่เห็นเกี่ยวกันเลยละลายไม่ละลายพิมพ์เนี่ยเห็นไหมละลายแล้วโอ้ยหนอ
<laughs> อ่า อ่าอ่าอ่า
มะเขือนี่ประมาณสองโลเด้อ ทำหมดนี่เลยเนาะ
อ่า
กินเย็นด้วยป่ะโอ้ยเย็นหนูกินไม่ได้เอออย่างนั้น
ไม่กินไม่ได้ต้องรอ
ไม่ต้องเอาหมด
ต้องรอให้มัน
แม่เอามาต้มวันละสิบลูกกับถั่วฝักยาวจิ้มอัน ไอ้น้ำพริกเผา เดี๋ยวพริกมาต้องสั่งซื้อน้ำพริกเผาไข่เค็มไว้แล้วต่อกระปุก คนไหนแพ้ก็อ่าทำค้างคืนไว้ กินแล้วคันปากคันลิ้นจะได้ไม่คัน บอกเขาไปด้วยคนไหนแพ้อย่างหนูมีนะคนแพ้มี
มีคนแพ้แบบหนูด้วยเหรอ
อ้าวมีแต่เขาไม่พูดเองไง
<laughs>
ว่ากินแล้วแพ้
ต้องทำค้างคืนไว้ถึงจะกินได้
เออบอกไปเลยคนไหนแพ้มีนะคันลิ้นคันปาก อืมมะเขืออ่อนจัง อะโคไอ้สุกยางไม่ต้องใบมา
ยังเลยครับ
ลาบมะเขืออร่อยไม่อร่อยมันอยู่ที่ ใส่ปลาเยอะปลาน้อยเลยนะบอกไป ถ้าใส่ปลาเยอะมันก็จะอร่อยมันนัวปลาบางคนเขาใส่ปลาร้าเยอะแต่แม่ไม่เอา เราใส่
ปลาทูอย่างเดียว
อย่างเดียวปลาร้าไม่เอา พอแล้วประมาณสองโลขึ้นมะเขือ พอ พอไหม
พอ เหลือไว้ให้แม่ต้มกินกับน้ำพริกมันก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาแค่สองลูกเอาลูกใหญ่ อ่ะเอาไปเผ็ด หั่นพริกเม็ดใหญ่ คนไหนชอบเผ็ดมากเอาใส่พริกขี้หนูด้วย พริกหยวกเม็ดสีเขียวเอาพริกหยวกสีแดงมาหั่นเป็นแว่นๆเตรียมไว้
อ่า อ่า
เรากะพอประมาณไม่มีส่วนตัด
<laughs> ทำไมไม่มีส่วนสัตว์
บางเจ้าเขามีส่วนใช่ไหมสองต่อสามเนี่ยแม่ไม่เข้าใจแม่กะเอาพอประมาณ
อ่า
ถ้าอยากจะเอาเผ็ดมากก็ใช้พริกขี้หนูสวนมาช่วย
อ๋อ
อ่ะเอา
อ่า
แค่นั้นแหละเสร็จเสร็จจากหั่นพริกเสร็จแล้วก็เอามาตั้งเตรียมไว้ต่อมาเอามาปอกกระเทียมหัวใหญ่สักสิบกว่าหัว หอมแดง สักสิบกว่าหัวเอามาปอกซอยไว้
อ่า แล้วแล้วมีส่วนสัตว์ไหมไม่มีอีกแล้ว
ไม่มีอ่ะเอาพอประมาณไม่มีส่วนไม่มีตัด
<laughs>
เพราะยายเขาไม่สอนว่าส่วนตัดยังไงแกบอกให้อ่ะเอาอ่ะ
ตอนเมื่อก่อนแม่แม่ถามยายใส่เท่าไหร่
เออ บอกแอบอกแอไม่รู้แออ่ะเอาแม่
แล้วพอหนูถามแม่
อ่ะเอา ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs>
เดี๋ยวก็ต้มมะเขือเสร็จ เดี๋ยวหนูก็แทะปลาทูเอาไว้เอาแต่เนื้อ เดี๋ยวก็ต้มมะเขือให้เย็น อ๋อเดี๋ยวเอาหอมแดงมาหั่นซอย เอาไปเจียวให้เหลืองๆเอาไว้โรยหน้าเสร็จเรียบร้อยแค่นั้นเอง ไม่ต้องมาทำเนาะยุ่งยากอยากกินโทรมา เดี๋ยวพีทมาให้พีทเอาไปให้
นี่ ปลาทูเป็นไงแม่ทอดสวยไหม
สวย เล่นไว้หน่อยจะได้ไว้เข้าได้สุกไวๆ นานจะสุกกว่านาน ต้องให้เปลือกร่อนเลย เพราะแม่ไม่เอาเปลือกนะมะเขือต้มแล้วอ่ะ จะเอาแต่เม็ดเปลือกมันกิน
แม่ อันนี้หอมแดงหั่นซอยเล็ก
หั่นซอยเลยเอาไว้โรยหน้าลาบมะเขือ
ๆ อ๋อ แยกกันกับที่หั่นซอยใหญ่ๆ
ผัดเออ
เอาไว้ข้างบนนั้นเอาไว้
เออเอาไว้ ผัด
เอาไว้ผัด
ผัดแล้วก็โขลกอ่ะมะเขือที่ต้มแค่นั้นแหละ
อันนี้เอาไว้โรยหน้า
เอาไว้โรยหน้าเจียวโรยหน้าเหลืองๆให้มันหอมน่ากิน พอแล้ว
นะปิดไฟนะ
นะ
ทำไมถึงพอแล้วอ่ะ
อ๋อจากโลมันสุกแล้วอ่ะเดี๋ยวเราก็ต้องมาผัดอีกเดี๋ยวแม่จะปอกเปลือกให้หมดไม่เอาเปลือกเปลือกมันกินแล้วมันคาย เดี๋ยวอาอ้องไอ้ดินน้ำออกให้หมด แล้วก็ปล่อยให้มันเย็น
แม่บอกว่าให้เอาน้ำล้างๆด้วย
ยางมันจะได้ออก
ยางมะเขือจะได้ออก
ยาจะได้ออกแล้วก็ผึ่งให้มันเสด็จน้ำแค่นั้น
แล้วก็ผึ่งให้สะเด็ดน้ำ
ก็เอาทุกอย่างที่เตรียมหั่นหั่นไว้เนี่ยเอามาคั่วให้มันสุกไม่ต้องใช้น้ำมันเยอะ
ใส่น้ำมันพืชนิดหน่อย
เดี๋ยวมัน เออ เดี๋ยวร้อนเราเอาเครื่องทุกอย่างลงไปคั่ว เนี่ยคั่วให้หมดนี่เลยยกเว้นพริกเม็ด พริกแอลแยกไว้ต่างหากเดี๋ยวไอ้พวกนี้
พริกแกวหน่อย
เนี่ยพริกขี้หนูเนี่ย
อ่า
อ่าเดี๋ยวหนูเอาเดี๋ยวให้พิมพ์เขาทำอ่ะอ้อมอันนั้นนะ เนี่ยคั่วรวมอันนี้หมดเอาหมดนี่แต่ว่าพริกขี้หนูนี่เราเผื่อไว้ เปิดไอ้พริกนี้มันไม่เผ็ดเราก็เสริมด้วยพริกขี้หนู
เอาปลาทูก็แกะเอาแต่เนื้อ
เออแต่เอาเนื้อ เอาของทุกอย่างลงมาคั่วให้สุก นิดหน่อยไม่เป็นไรนะเนาะเอาห้องเนาะ
ไม่เป็นไรครับ
โอ้ของเยอะเนี่ยเครื่องเยอะยัง โหพิมพ์น่าอร่อยนะ
อืม สีสวยจ้ะ
เดี๋ยวมันก็จะหอมหอมไปว่าใช้ได้ เหนียว หอมหอมหอม เนี่ยโอ้ เครื่องนวลจัง
แม่อยากชิมปลาทูอะ
เอากินเลยอ่ะปลาทูมันเหลือเยอะเดี๋ยวดูโคกก่อน
โอ้แม่อร่อย
อะไรอะไร
ปลาทู
เอาโคกอันนี้ดีกว่า
แม่หนูแอบกินปลาทูไปแล้ว
ฮะ นี่เหลืออะไรวะ เดี๋ยวเอาไปล้างกัน
กินไหม
เค็ม
เค็มจริงอ่ะทำไมปลาทูเค็มจัง
เพราะเขาหมักด้วยเกลือ น้ำปลา มันถึงจะเป็นปลาทูตอนแรกปลาทูนึ่งมันจืดใช่ไหมเขาก็หมักให้มันเป็นปลาทู
อืม
มือแอบปลาทูก็คือลูกสาว
อืมแอบตลอด
นี่มือพิมพ์เนี่ย
แล้วก็แอบกิน
เออแล้วก็แอบกิน ว่าไปนะ ว่ากันไป
เพราะว่าแม่แก่ไม่ได้เพราะว่าแม่แก่แล้ว ตาไม่ดี
ต้องใส่แว่น เตรียมพร้อม
มันมีก้างตรงแกนกลางด้วยนะปลาทู
นี่เอออันน้อยๆแกะให้หมดนะนั่นแหละแกะให้หมดลูก
เนี่ยตรงเนี้ย เนี่ย ตรงเนี้ยจะมีก้าง
นั่นแหละแกะให้หมดแกะให้เกลี้ยงอย่าให้เหลือ เดี๋ยวของที่ผัดเสร็จแล้วพอเย็นแล้วก็เอามาใส่ครกตำ สาเหตุที่ไม่ตำรวมเพราะ มันเลอะเทอะแยกตำต่างหากพอตำให้ละเอียดแล้วก็จะเอามาไว้ใส่จานไว้ แล้วก็เอามะเขือมาตำตำเสร็จแล้วก็ใส่ในกะละมังเสร็จแล้วเอาของทุกอย่างที่ตำเตรียมไว้แล้วเอามาคลุกเคล้าข้างนอก สาเหตุที่ไม่ตำในครกเพราะมันเลอะเทอะ
ก็คือตำอันนี้แยกอย่างหนึ่ง
เออ
แล้วก็ปลาทูตำแล้วก็แยกไว้อย่างหนึ่งแล้วก็มะเขือ
เอา แยกอย่างหนึ่ง ตำแล้วก็แยกไว้อย่างหนึ่งเสร็จ
แยกไว้อย่างหนึ่งแล้วค่อยมา
มารวมอันเออมาเออคลุกเคล้า
มารวมกันในกะละมัง เพราะว่าไม่เอามาตำรวมกันเพราะมันมันเละอ๋อ
มันเลอะเทอะแค่นั้นแหละส่วนมากคนเขามาตำในครกให้แม่ไม่เอา มันเลอะเทอะกับเพื่อน
อ่าอ่าอ่า
อ่ะแค่นั้นแหละเสร็จแล้วก็เอามะเขือมาปอกเปลือก มะเขือ มาไข่
แม่
มา
ตำตำละเอียดแหลกไหม
อ๋อแล้วแต่หนูเนี่ยระวังมันเข้าตาเอาไว้
แล้วแต่หนูได้ไงเรา
เอา
ก็ต้องตำแหลกไหมอ่ะ
ตำให้มันละเอียดหน่อยนี่เอาที่ครอบ
อ่าอ่า
มันจะได้ไม่เลอะเทอะนี่อ่ะหนูก็จับนี่ไว้เอาตำ
อ่าอ่าอ่า
นี่เออมันจะได้นั่น
นี่เหรอ เออมันไม่กระเด็นเนาะ
เอออย่างนั้นตาเออแสบหมด แล้วเสื้อผ้าเราก็ไม่เลอะ
แล้วก็เอาปลาทูใส่เลยเหรอแม่
เออใส่ในครกตำให้ละเอียด เสร็จแล้วเอากล้องเอามะเขือไปตำเลย ไม่ต้องรอแม่ ตำไว้ก่อนเลยพอเสร็จแล้วก็เอาเครื่องทุกอย่างมาคลุกเคล้ารวมกันก็เอามะเขือที่ต้มแล้ว ไม่ร้อนแล้วเอามาปอกเปลือกทิ้งแต่บางเจ้าเขาเอาทั้งเปลือกทั้งเม็ดแต่นี่ไม่เอา อืมนะออกเปลือกออกไปทิ้ง ท่านถ้าแม่ไม่ปอกเปลือกหนูกินก็จะคันมากใช่ไหมพิมเพราะมันคันที่เปลือก
อืม อืมคันที่เม็ดมะเขือที่มันเป็นลื่นๆอ่ะ
เหรอ
อืม
อันนี้มะเขืออ่อนนะไม่แก่
มัน ก็จะไม่ค่อยคันถ้ามะเขืออ่อนอ่ะ
อืม อ่าไม่ต้องมาเก็บเปลือกออกถ้าเราไม่ปอกเปลือกนะพิมพ์ใส่ทั้งลูกแล้วก็เก็บเปลือกออกทีหลังลูก
อืม
ทีนี้แม่ ทำเสร็จทีเดียวเลยไม่ต้องมานั่งเก็บเปลือกออก เราทำนี้สบายตามตามเสร็จเลยไม่ต้องมานั่ง ตำอะเปลือกมันจะออกมาเราก็เก็บออก ทีนี้มันออกติดเนื้อด้วยดิเสียดายมัน ถ้าเราออกเลยเนื้อก็ไม่ออก เพราะเราออกหมดแล้ว แต่
แต่พอแต่พอต้มพออะไรแล้วมันก็เหลือนิดเดียวเองเนาะ
อืม
ขนาดมะเขือแม่ลอกเปลือกออกก็เปลือกก็เป็นกะละมังแล้วน่ะ
สองโลครึ่งนะแต่ว่าคนส่วนมากเขาเอาทั้งเปลือกนะแต่แม่ไม่เอาหนูบอกกินแล้วมันคันใช่ไหมล่ะ แต่เปลือกมันก็คันนะพิม
ไม่รู้ว่าแต่เม็ดหนูก็คันก็คือคันทั้งหมดอะพอกินมะเขือไปก็คัน แต่ว่าถ้าค้างคืนแล้วไม่คัน
อืมแปลกว่ะเนาะ
เหมือนเหมือนไอ้ยางลื่นๆเนี่ยมันแห้งอะหนูว่านะเพราะว่าพอตอนทำใหม่ๆอะมันลื่น
มันคลายตัวมะ
มันลื่นแต่พอมันไม่ลื่นมันก็ไม่คัน
น่ะโอ้กินลำบากจังเนาะพิมเลย
แม่
อืม
คนตำตำเสร็จแล้วอีกแล้วอะ
เดี๋ยวก่อน ตอนเล่อยู่นะเนี่ย
เร่งมือแล้วเหรอ
อืมเดี๋ยว
ระวังมีดบาด
ไม่ต้องเร่ง ไม่ต้องเร่งหรอกครับเดี๋ยวมีดบาด <laughs> ไม่คุ้ม
พูดถึงมีดบาดเนี่ยมีอยู่อย่างเดียวแม่ก็จะบอกมีดไม่คมเลยนะเดี๋ยวเอาแล้วเลือดแล้ว
ดูถูกมีด
เออทุกทีอ่ะสังเกตตัวเองวันเข้าตาเลอะเทอะ
ใช่
แต่มันนิ่มเนาะเอาสากโดนนิดนิดมันก็เละแล้วเนี่ยแม่
นิ่ม อ๋อนั่นแหละสิเพราะว่าเราต้มแล้วไง
แต่ว่าถ้าเกิดตำแรงๆนี่น้ำกระเด็นออกมาเลยนะ
อันนี้ อ่าใช่ ของทุกอย่างเทใส่ให้หมดแล้วก็คลุกเคล้าให้ทั่ว มันต้องคน จับคนเลยโหแมงวันโอ้ยล่วงไปเสร็จเลยเนี่ยอดเลยนะเรา แมงวันกินเอาเราอ่ะ คนให้ทั่ว เอาน้ำปลามาใส่เลยแหละคนทีเดียวเดี๋ยวชิมรสเอาเสร็จแล้วเอาเออน้ำปลาไม่เอาไม่อร่อย เอาแม่พลอย นั่นแหละ แม่พลอยอร่อยกว่าอันนี้เค็ม
อุ้ย
ไม่เป็นไร ใส่ไปทักทีนึงก่อน
เยอะไปเหรอ
อ่ะ อ่ะแล้วก็ชูรสใส่สักสองช้อน
ต้องใส่ด้วยเหรอ
ใส่ที่ปรุงรสฝีมือเราไม่อร่อยชูรสอร่อย
<laughs>
โรยโรยโรยสองโรยโรยสองช้อน
นิดเดียวพ่อ
อ่ะพอ หนูรู้เปล่าเราใส่น้อยเอาแม่ค้าแม่ค้าใส่เป็นช้อนโต๊ะโน่นจะบอกให้หนูไปซื้อกินน่ะ จะบอกให้รู้
จะบอกให้รู้
แรงๆนี่จับให้แล้ว
แรงๆนี่ไม่ทันใจวัยรุ่นอีกแล้วไหนใครวัยรุ่น
แม่ ไม่ต้องใช้พริกหนูแล้วเนาะเผ็ดเนาะดูแล้วเนาะ อันนี้เผื่อไว้
ไม่ต้องเผ็ดมากก็ได้กินง่าย
เนี่ย พอกินเสร็จแล้วอย่าลืมใส่ตู้เย็นไว้นะอย่างนั้นเสียแล้วเอามาอุ่นเวฟใช้ได้เลย หรือไม่เอาผัดแต่กระทะให้ร้อนแล้วแต่ อุ่นเอาไม่ต้องใส่เยอะใส่หน่อยเดียวมันจะได้ร้อนทั่วถ้าใส่เยอะมันร้อนตรงกลางไม่ร้อนใช่ไหมล่ะ
แม่ในนี้มีอะไรบ้าง
มีหอมกระเทียมพริก หอมแดงหัวเล็กอ่ะเอาพอประมาณกระเทียมหยิบใหญ่อ่ะเอาพอประมาณแล้วก็พริกหยวก พริกหยวก เม็ดใหญ่ อ่ะเอาพอประมาณแล้วก็พริกหยวกเม็ดสีแดงอ่ะเอาพอประมาณไม่มีส่วนไม่รู้ ต่อมาเอาปลาทูสองเข่ง ปลาทูตัวใหญ่สองเข่งทอดเสร็จแล้วก็แกะ เอาก้างออก เอาแค่นั้นแหละ แล้วก็ของทุกอย่างตำให้ละเอียดเตรียมไว้มะเขือปอกเปลือกตำให้ละเอียดเตรียมไว้เอาของทุกอย่างมาคลุกเคล้ารวมกันชิมรสใช้ได้เอาเอาไปผัดให้สุกอีกทีนึง
อ่ะใช้ได้ยัง
อ่ะชิมดิเอาเอาช้อนมาชิม ชิมใครชิมมัน
อ่ะ
ไม่เค็มอ่ะ
แค่นี้
จืดไปเนาะ
ยังไม่ได้ชิมเลย
จืดไปเนาะ ลิ้นสามันไม่รู้รสเป็นไง เค็มหรือยัง
ยัง
เออใส่บ้าง ชูรสไม่ใส่อะยาหวานอันดอกน้ำตาลหน่อยนึงถ้ามันเค็มแม่ใช้ดอกน้ำตาลแทนมันไม่ไม่เค็มแต่มันเค็ม
อืมเอาแม่เขา
พอละลองนะ อันนี้ใช้ได้เค็มหน่อยๆแต่อย่าเค็มมากเดี๋ยวมันเดี๋ยวแอ้แอ้ไม่ได้
ได้ครับ
อันนี้แล้วเค็มแล้วเนาะ ถ้าอยากกินเค็มก็ปรุงปรุงอีกทีหนึ่งเราไปปรุงกันเองเวลาอุ่นน่ะ
นัวนัว
เนาะพอกันเนาะ
ครับ
อ่ะอ่ะขั่ว เอ้ยหน่อยมันเค็มแน่ไหม
อุ้ยแม่แม่
ไม่แน่ใจ
อะไร
ยังไม่ให้เค็มเท่าไหร่นะ
เอา
อะไรไหนหนูชิมสิแม่กินเค็มเดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนูชิมเองตักมาตักมาเดี๋ยวหนูชิมเอง
หน่อยเดียวพอเดี๋ยวเดี๋ยวคัน ไม่
อ๋อจริงด้วยแค่แตะแตะ
ไม่ให้เค็มนะตะข้อง
เค็มยัง
ไม่ให้เค็ม
เค็ม เค็มนะ
เอาอีกนิดนึง
เออ
อีกนิดนึง
เนาะนะอ่ะว่าเอ๊ะ เราบอกไม่ให้เค็มเอ๊ะ พอกันเลยอันนี้อันได้พอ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 
แต่เนื้อปลาอร่อยนะ
แหม อืมมันอร่อยเพราะปลาพิมพ์
พอแล้วนะไม่ไม่ต้องปรุงแล้วเพราะว่าปลาก็เค็ม
เออใช่ลืมไป
แม่ถ้ากินอะไรที่รสไม่เค็มแหลมออกมาแม่ก็ว่าไม่เค็มไม่เค็มแล้วเป็นไงความดันขึ้นใช่ไหม
อืม อืมหมอบอกป้ากินเค็มจากเค็ม ไม่เถียงเพราะเรากินเค็มเอาไฟอ่อนๆนะเดี๋ยวมันไหม้
<laughs>
อีกไหมครับน้อยไปไหม
เอาเอาหน่อยหน่อย แบแบเนี้ย ร้อนอ่ะเนี่ยเนี่ยเดือดปุ๊บปุ๊บแล้วเราก็กลับ คั่วไปคั่วมาให้มันเดือดให้ข้างใต้เนี่ย
อืม
เนี่ย เนี่ย
อืม
ตอนนี้มันยังเป็นน้ำเละๆใช่ไหมทีนี้พอเราคั่วได้ที่แล้ว
มันจะแห้ง
มันจะไม่หยด
อืม
น้ำมันขันอยู่ในนี้น้ำมะเขือน้ำผักน้ำอะไรพริกเนี่ย มันยังอยู่เลยเห็นไหม ทีนี้พอเราคั่วได้ที่แล้วมันไม่มีอะไรนั่นแล้วเนี่ยหยดลงมาก็ไม่หยดมันเหนียวหนึบเลยเนี่ยใช้ได้พอเลยแค่นี้แหละ
อืม
ก็ทำ
อืมเนี่ย
แบแบไว้
เนี่ยมันอบปั๊บอบปั๊บเดี๋ยวเราก็กลับไปกลับมาก็พอแล้ว เนี่ยแต่อย่าให้มันไหม้ไหม้นะหมดอร่อยเนี่ย เนี่ย ร้อนแล้วเอาไฟอ่อนๆเนี่ยแค่นี้แหละเดี๋ยวก็เสร็จเนี่ยเริ่มเหนียวแล้วเอาแล้วมันไม่เหนียวมันมันเละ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 ใช่ไหมอันนี้เริ่มเหนียวแล้วเห็นไหมเนี่ย แค่นั้นเองไม่มีอะไรเนี่ยโอ้อร่อยวะ
อะไรยังไม่ได้กินเลยชมตัวเอง
แม่ไม่ใช่ชิมเนี่ยชิมอร่อยเนี่ยเห็นไหม มันเดือดปุ๊บปุ๊บเนี่ยนะเนี่ยแล้วเราก็อาบแค่นั้นแหละนี่อะดูเนี่ย ตอนแรกมันมันมีน้ำเห็นไหมเละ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 พอมันไม่มีน้ำเนี่ยทำยังไงก็ไม่นั่นแหละ คล้ายๆมันเข้าที่ไงเนี่ยเดือดแล้วเนี่ย เห็นไหมเดี๋ยวก็หอม อืม เริ่มเหนียวแล้ว กลับไปกลับมาก็พอแล้ว แค่นั้นแหละ ระวังไหม้แค่นั้นเองอย่าให้ไหม้เด็ดขาดถ้าไหม้นะติดกระทะเนี่ย กระทะที่สองก็ไหม้แค่นั้นแหละ เอาให้สุกจะได้ไม่เสียอ๋อเดี๋ยวเราแช่เย็น มามา
แม่ระวังมือร้อน
มา มา แล้วก็เอาน้ำมันหมูใส่หน่อย แล้วเอาอันนี้ใส่ให้หมดเลยพอ
น้ำมัน พี่ก้องขุดกระทะมากเลยอะ
พอแล้วพอแล้ว เดี๋ยวมันติด
แสบแสบหูเลย
อ่ะ
ทำไมแม่ทำไม่เห็นมีขูดกระทะเลย
แม่ทิ้งไปเลย
<laughs> แม่ไม่ขูด
ไม่โหดไม่เอาอะไรทั้งนั้น
ทิ้งโลด
อาอ้อมเขาเป็นคนที่เหนียวดีแล้วล่ะประหยัดจะได้รวย
<laughs> จะได้รวย
จะได้รวย
โอเค
น้ำมันหมูแม่คือน้ำมันพืชแหละแต่ว่าแม่ติด
แม่เรียกผิด
แม่เรียกติดน้ำมันหมูเพราะว่าเมื่อก่อนใช่ไหม
นี่อาอ้อม
ครับ
อย่างนี้ไม่เอานะ
อะไร
เนี่ย
อ๋อ
ไม่เอาไม่เอาโหดอย่างนี้ไม่เอา
ไหน ไม่เอาไม่ต้องขูด
นี่นะ
อันนี้
เปลี่ยนใหม่เถอะไม่เอาอะ
อันนี้
เปลี่ยนกระทะใหม่ไม่เอาไหม้แล้วเนี่ยไม่เอาไม่เอา
เปลี่ยนกระทะไม่เอาแม่ไม่
เนี่ยเนี่ยเอานี่ทิ้งไปไม่เอาเนี่ย เอาพิมพ์ เนี่ยนะ มา
ปิดแก๊สก่อนสิ
ไม่เอาอะไม่แล้วไม่เอา เดี๋ยวทำเอง เนี่ยเดี๋ยวให้เป็นแบนจะได้เย็น มันไหม้แล้วพอเสร็จแล้วไม่ต้องขูดเหมือนเมื่อกี้เนี่ยนะ
ครับ
แสดงว่าตาก้องทำกับข้าวก็ขูดเลยทีเดียว
ขูดครับ
อยากไปขูดไม่ดี ติดกระทะอ่ะ ไม่ไม่ดีนะทิ้งไปเลยไม่ต้องไปเสียดายมันไปขูด
เอาเอามือไปจับจับ
ยังไม่ร้อนเท่าไหร่ตาก้องให้ร้อนหน่อย
เอา เอามือไปจับเลยเหรอ
อืม ไปหน่อย
แหมใจร้อนใจร้อนวัยรุ่น
เริ่มแล้วอ่ะอ่ะอ่ะโอเค
เบาสิเบาไฟดิแม่เบาไฟ
ใส่เลยใส่เลยอ่ะอ่ะอ่ะ
ควันขโมงแล้วแม่
เอาที่ใส่ไฟใส่เลย
ใส่เลยใส่แล้วลุ้นลุ้น
อ่ะไฟอ่อนๆเอาคั่วเลยทีนี้เอาใช้ได้ปะ นั่นแหละเอาไปล้างให้หมดนะเถอะ แช่ไว้ก่อน
แก้มือแก้มือ
เอาไว้ในตู้
อุ้ยแม่พอกระทะที่สองพี่ก้องชำนาญแล้วอะ
เออแม่แบ๊ครับแล้วก็
ไฟดับไปแล้วแม่
พออีกแหมไฟแรงนี่ดับเลย กลัวโดนตี กลัวโดนตี ไอ้นี่ก็แปลกนะอ่อนแล้วมันเด้งขึ้นเนาะ อาคารนี้เยอะหน่อยเนาะอาคารที่แล้วไม่เยอะเนาะ
ใช่ อันนี้หมดเลย
ไม่เรารู้ว่ามันใช้ได้ไม่ได้อะ ตอนนี้มันยังเละๆอยู่พอเราเคี่ยวเคี่ยวไปมันเหนียวนั่นแหละใช้ได้ น้ำในมะเขือมันออกน้ำพริกที่เราตำมันออกไง หนูก็เอาไอ้สองกล่อง แช่เย็นไว้แล้วก็มาเวฟกินได้อีก เนี่ยเดือดแล้วเนี่ยอ้องนะ
หอมไหมแม่
อย่าเพิ่งไปคนมันมากให้มันหายใจมั่ง
ให้ใครหายใจ
ให้มะเขือเนี่ยมันเน้นอับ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 ตักใส่จาน แล้วก็เดี๋ยวโรยไอ้นั่นสวย พอแล้วมั้งกินคนเดียวอ่ะไอ้แม่เอาไปกินนู่นพอแล้ว พ่อเขาจะกินด้วยเปล่าไม่รู้
ก็เอาไว้เยอะๆหน่อย
เผื่อพ่อเนี่ย แรกก็เอากระทะตั้งไฟแล้วก็ใส่น้ำมันน้อยหนึ่งเอาน้ำมันเยอะเลยเนี่ย
เอาออกไหมล่ะ
เอามาเจียวหอมให้เหลืองกรอบแล้วเอามาโรยหน้า ไฟยังไม่โฉเลย แต่เย็นๆอีน้องสาวน้องสาว อ่ะ ใจ หลายวันนี้พี่ หลาย ร้อนแล้วไฟขโมงอ่ะ
ทั้งคอด้วยเหรอ
แล้ว เล่นมันสนุกนะนะ เสร็จแล้วก็คั่วให้เหลืองกรอบพอเหลืองกรอบเสร็จแล้วก็เอาไปโรยหน้ามะเขือที่เรา ผัด ได้ที่แล้ว ก็เป็นอันเสร็จพิธี
<laughs> พิธีอะไร
พิธีทำลาบมะเขือไม่มีลูกมืออันนี้แม่เสร็จไปตั้งนานแล้ว จริงๆไม่คุยหรอก
ไม่มีลูกมือชั่วโมงเดียว มีลูกมือสองชั่วโมง
โอ้แม่เก่งจังเว้ยเหลืองอร่ามเลยไหมเฮม เนี่ยน่ากิน เสร็จแล้วค่ะ พอแล้วมั้งอ่ะก็ เดี๋ยวมันจะอร่อยเหาะไปนะใส่มากอ่ะพอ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  เสร็จแล้วก็เอาหอมเจียว ทอดให้กรอบแล้วมาโรยหน้าเอาไปว่าเสร็จแล้วรับประทานได้เลยค่ะ ของกับแกล้มกินอาลาบมะเขือมีแตงกวาแตงไทยแล้วก็ข้าวเกรียบกุ้งอร่อย ลองซื้อมากิน
ช่วยสนับสนุนการทำคลิปวิดีโอด้วยการไม่กดข้ามโฆษณานะคะ และถ้าคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ก็สามารถกดไลค์ กดถูกใจ กดแชร์แบ่งปันได้เลยค่ะ อ้ออย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เวลาอัพคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดนะ